สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันที่สิบ วันพฤหัสจากเดือนสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ามื้อนี้มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของที่สิบจะมาเบิ่งผลวันที่เก้ากันก่อนจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเฮาเนาะ เอาคือซูมหน้าจอบ่ได้ละบัดนี้ สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจะเลขเด่น เด่นรอบเช้าจ้าเจ็ดกับหกผลของรอบเช้าคือห้าสองสี่สี่สี่โอ้โหสี่บนสี่ล่างกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับแนวทางของเราสลับเนาะจ้าแนวทางสองสี่ตรงๆเลยอยู่บ่ายมาออกเช้าเนาะแนวทางนี้แค่อีกกับฮั่งเส็งของที่เก้านี่โอ้โหมาแต่สี่อย่างเดียวเลยเนาะสี่เต็มอะยะเลย อ่ะสำหรับ รอบเช้าพลาดไปจ้า สองสี่ก็อยู่สบาย สำหรับรอบบ่ายจะเด่นสองกับหนึ่งพ้นจ้าสี่สี่เก้าแปดหนึ่งแปดหนึ่งเข่าหนึ่งแปดจ้า เน้นพี่ตัวเนาะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งเน้นหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกมาหนึ่งแปดอือหือสำหรับตัวเน้นถือว่าพลาดไปเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจากเด่นสี่สี่นี่เศร้าเศร้ายันบ่ายเลยเนาะสองสี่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 เก้าอีกโอ้โห อ่าสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาเข่า รอบบ่ายจ้าแนวทางของเฮามารอบบ่ายสำหรับวันที่เก้าจ้าวันที่สิบมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นนี่คือเอาหุ้นฮั่งเส็งจ้าเช้ากับบ่ายโอ้ยหลายแนวทางค่ะปวดหัวงง ก่อนสิไปรับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆเราจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปเราจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางที่อาจารย์ลงให้ก็มีหลากหลายแนวทางจะบอกสิเป็นหุ้นนิเคหุ้น ฮั่งเส็งหุ้นดาวโจนส์ฮานอยลาวพัฒนารัฐบาลไทยก็มีให้เส้นเดียวกันจ้าสำหรับแนวทางมื้อนี้ขอสอบถามสักนิดหนึ่งเนาะสอบสอบถามข้อมูลนิดหนึ่งเนาะจ้าเพราะว่าใกล้ใกล้สงกรานต์แล้วเนาะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ วันที่สิบเอ็ดนี่เป็นวันศุกร์เนาะจ้าผลออกตามปกติหรือบอกพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมีข้อมูลสามารถบอกแอดจอยได้เนาะอ่าใต้ๆคอมเมนต์เนาะจ้าคอมเมนต์บอกแอดจอยได้เนาะจ้ะถ้าเกิดว่าผลออกอาจสิลงให้ตามปกติถ้าเกิดว่า ผลบ่ออกวันศุกร์วันที่สิบเอ็ดนี่ก็อาจสิ บ่ลงให้เนาะจ้ะจังได๋ก็ มีข้อมูลหรือว่าข่าวสารดีๆก็บอกแอดจอยด้วยล่ะค่ะเนาะจ้ะ แต่คิดว่าน่าสิออกเนาะเพราะว่า วันที่สิบเอ็ดนี่เป็นวันเป็นวันศุกร์เนาะจ้ะวันที่สิบสี่วันจันทร์นี่ผลน่าสิบ่ออกเนาะอันนี้คือคิดความคิดส่วนตัวเด้อจ้ะฮะมีข้อมูลดีๆสามารถบอกแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจ้า สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้าจะวันที่สิบเด่นรอบเช้าเก้ากับแปดจ้ะ จับคู่เด่นเก้ารูดเก้าจ้ะมี เก้าหนึ่ง เก้าสองไซวิ่งไซรูดก็เฮามักตัวได้ชอบตัวได้นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบเนาะ <coughs> เก้าหก สำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ละกันจ้ะรอบบ่ายเด่น ห้ากับหกจ้ะระวังคู่เด่นเช้าบ่ายด้วยละกันเนาะถ้ามักถ้าชอบจะบางเถื่อบางครั้งก็มักมาเด้อจ้ะคู่เด่นก็เฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจะตัวประกบคู่คือกันจ้ะบางเถื่อบางครั้งก็ มาสลับอ่าสำหรับคู่เด่นเช้าบ่ายเช้าบ่ายบ่ายเช้าก็คือเก้า เก้าห้า เก้าหก แปดห้า แปดหกเนาะถ้าไอ้จอยบ่ได้จับให้ถ้ามักถ้าชอบก็จับได้เนาะจ้ะอย่างรอบบ่ายก็คือห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้านะจ๊ะสำหรับคู่เด่นรอบเช้าก็คือเก้าแปดแปดเก้าคู่เด่นรอบบ่ายก็คือห้าหกหกห้า สำหรับเด่นหารุ่นหาจับคู่หาหนึ่ง หาหนึ่งหาสอง หาเก้า หาแปดหาสี่ สำหรับเด่นหกจ้ะ หกหนึ่งหกสอง หกเก้าหกสี่ คู่สุดท้ายหกแปด สำหรับหกแปดคู่เด่นจับให้แค่รอบบ่ายเนาะส่วนแปดหกหกแปดอยู่รอบเช้าบ่ได้จับให้เนาะจ้ะสำหรับคู่เด่นนะพิจารณาเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จ้ะ สำหรับโตเน้นจ้ะ หกเน้นหกสองกับ หกแปด ห้าเก้าห้าสี่ห้าสี่มุมสุดท้ายห้าเก้า เก้าสี่ เก้าห้า แปดสี่กับแปดห้าจะสำหรับตัวเน้น เมื่อวานมาแปดหนึ่งเนาะมื้อนี้บ่ได้จับตัวเก่าแปดหนึ่ง สำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาวันที่สิบแนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจะมักตัวใดชอบตัวใด พิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยถามว่าจะมื้อนี้ขอให้มาปังๆขอให้มาเด้งๆขอให้มาเต็มเต็ม ทั้งเช้าทั้งบ่ายเลยละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะมักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า